สวัสดีค่ะ อี พี ที่แล้วเราพาทุกท่านไปไหว้พระขอพรที่วัดอุทุมพรเสร็จแล้ว ต่อไปเราจะพาทุกท่านเดินทางไปที่สถานที่ต่อไปด้วยรถสามล้อสกายแล็บพาหนะประจำชุมชนบ้านเดื่อ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยนะคะ
ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดพังโคน วัดพังโคนเป็นวัดโบราณเก่าแก่สำคัญที่เป็นจุดกำเนิดของชุมชนบ้านเดื่อ สร้างขึ้นเมื่อไรไม่ปรากฏแน่ชัด แต่มีหลักฐานหลักศิลาจารึกสมัยพระชัยเชษฐาธิราช กษัตริย์แห่งอาณาจักรล้านช้างที่เคยเสด็จมาณบริเวณนี้ ปัจจุบันวัดพังโคนได้พังทลายและจมลงสู่แม่น้ำโขง จึงได้มีการสร้างวัดจำลองขึ้นแทน โดยภายในวัดโบราณวัตถุสำคัญคือ ใบเสมา หลักศิลาจารึก พระพุทธรูปเก่าแก่ และรูปปั้นพระเจ้าชัยเชษฐา ปางประทานพร นอกจากชาวบ้านยังมีความเชื่อความศรัทธาในเจ้าปู่พังโคน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่ณวัดพังโคนแห่งนี้ เชื่อว่าเป็นผู้ดูแลปกปักรักษาหมู่บ้าน จากภยันตรายต่างๆ และจัดให้พิธีบวงสรวง ถวายข้าวเปลือกและเกลือแก้บะแก้บน ในวันที่ สิบห้า เมษายน และวันขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือน สิบเอ็ด ของทุกปี ใกล้ๆกับวัดพังโคน เราจะพบกับต้นมะเดื่อยักษ์อายุ เจ็ดร้อย ปี เป็นต้น มะเดื่อขนาดใหญ่ ลำต้นขนาด สิบ คนโอบ ตั้งตระหง่านอยู่ริมโขง หลักฐานสำคัญที่แสดงถึงความเป็นพรรณไม้ ประจำถิ่นอัตลักษณ์ของชุมชนบ้านเดื่อ มะเดื่อเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่สูง สิบห้าถึงยี่สิบ เมตร ทรงพุ่มกว้างใบหนาทึบ ใบเดี่ยวรูปไข่หรือรูปใบหอก ดอกเป็นช่อกลมมีลักษณะคล้ายผล ชาวบ้านมักเรียกช่อดอกนี้ว่าผลหรือลูกมะเดื่อ ช่อดอกออกเป็นกระจุกตามลำต้นและกิ่งแก่ ช่อดอกอ่อนสีเขียวเมื่อแก่เปลี่ยนเป็นสีแดงส้ม ชาวบ้านเดื่อมีวิถีชีวิตผูกพันกับต้นมะเดื่อ โดยได้นำทุกส่วนของต้นมะเดื่อใช้เป็นประโยชน์ได้หลากหลาย ทั้งย้อมผ้า ทำอาหาร เครื่องดื่ม ทำของใช้ และส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีชุมชน เรียกได้ว่ามะเดื่อเป็นพืชสารพัดประโยชน์ที่หล่อเลี้ยงชาวบ้านเดื่อ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรม สัมผัสวิถีชุมชน การพับนกใบตาลผูกขอพรพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช จากตำนานเล่าว่าต่อกันมาว่า พระเจ้าชัยเชษฐาธิราช กษัตริย์แห่งล้านช้าง พระองค์ทรงชื่นชอบการต่อนก และได้เคยเสด็จมาพักแรมและต่อนกในแถบพื้นที่บ้านเดื่อในอดีต ตามความเชื่อของชาวบ้านเดื่อ จึงได้มีการพับนกจากใบตาล เขียนชื่อและเขียนพรที่จะขอใส่ปีกนก นำไปผูกไว้ที่ใต้ต้นมะเดื่อยักษ์ริมโขง เพื่อขอพรจากพระเจ้าชัยเชษฐา สถานที่ท่องเที่ยวบ้านเดื่อยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ อี พี หน้าเราจะไปที่ไหนกันต่อ รอติดตามนะคะ เที่ยวบ้านเดื่อบ่มีเบื่อเด้อจ้า บ๊ายบาย